สวัสดีค่ะโม Channel Mo ค่ะ ตอนนี้นะคะโมก็นั่งรออยู่ที่หลังวังบูรพา วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ โมก็มารับปืนอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปรับปืนพร้อมๆกันนะคะสำหรับใครที่มาจากต่างจังหวัดเนี้ยมานั่งรอตั้งแต่เช้านะคะ ก็มานั่งรอแบบโมได้ ในดิโอลด์สยามเนี่ยก็จะมีโซนอาหารพวกนี้นะคะ ก็มากินอาหารว่างเนี่ยรอเช้าๆนะคะ ได้เวลาแล้วเราไปรับปืนพร้อมกันดีกว่า สำหรับย่านหลังวังบูรพานะคะเขาก็จะแบ่งเรียกเป็น2ด้านก็คือฝั่งดิโอลด์สยาม ฝั่งนี้ก็จะมีปืนเอราวัณปืนวิชานะคะ ปืนโอฬารแล้วก็พวกปืนนครหลวงที่อยู่ตรงมุมเลย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามของดิโอลด์สยามเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกฝั่งธนาคารกรุงเทพ ฝั่งนี้ก็จะมีปืนโยธิน ปืนไทยเนชั่น ปืนโรยัลปืนอินโดไทย แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งสามยอดที่เรากำลังจะเดินไปกัน
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสามยอดพลาซ่านะคะ เอาติดถนนใหญ่ก่อนนะคะ ก็จะมีปืนพรมีลาภปืนเทเวศ ปืนอนุชปืนพินิจ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีปืนสิงห์ทอง ปืนเนรมิต ปืนสนั่นการค้า แล้วก็ปืนประโยชน์นะคะ
หลายร้านมากเลย ยังไม่รวมข้างในสามยอดพลาซ่าอีกที่มีอีกหลายๆร้านเช่นกัน แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามที่เป็นฝั่งของปืนรัตนาเมื่อกี้นะคะ ก็ยังมีร้านปืนอนันต์ปืนอำนาจ ปืนหมู่ชั้น ปืนแฟมิลี่อย่างนี้ แล้วก็ตรงนู่นนะคะ ก็จะเป็นปืนมิตรภาพ โอเคค่ะ ก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ ร้านเดิมคือร้านปืนพินิจนะคะ โมก็มารับปืนโคนั่นเองนะคะ ตรงหน้าโมก็เป็น full size หมดเลยนะคะ ตัวที่โมเลือกรับวันนี้ก็คือตัวนี้คลาสสิกเดิมๆเลยนะคะ เป็นโคซีรีส์70 ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ reproduction ออกมา คือวัตถุประสงค์ที่โมเลือกซื้อปืน.45เนี่ย ก็เพราะว่าโมจะใช้ในการถ่ายคลิปใช้งานจริง แล้วก็คิดว่าจะเอาลงแข่งบ้างเป็นบางครั้งบางคราว แล้วก็เลยแบบแล้วโดยส่วนตัวเราชอบปืนคลาสสิกด้วยนะคะ ตัวนี้คือคลาสสิกสุดๆแล้วไม่ต้องแบบเป็น Colt limited หรืออะไรนะ คือถ้าซื้อ Colt limited พวกนี้คือเราเอามาใช้งานจริงๆอ่ะเราก็แอบแบบกังวลนิดนึงว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นรอยเดี๋ยวอะไรอย่างนี้เนาะเราก็ซื้อใช้งานตัวนี้เนี่ยแหละนะคะ แต่สำหรับหน้าร้านเนี่ยก็ยังมีโค้อีกหลายชนิดเลยนะคะ ก็คือมีทั้งรุ่น Gold Cup นะคะ รุ่น Competition นะคะ รุ่น Combat Elite และอันนี้ก็เป็นซีรีส์70 เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละสีกับของโม อันนี้พี่ไก่หยิบมาให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์70 เหมือนกัน แต่ว่าเป็นรุ่นเก่า อันนี้จะเห็นว่าเป็นม้ากลาง สวยมาก ซึ่งกระบอกนี้มาพร้อมกับกล่องแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือถือว่าแบบหายากในระดับหนึ่ง แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ Colt Custom อันนี้ผิว Royal Blue
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผิวที่แบบพิเศษมากๆกันครับของโค้กก็คือเป็นผิวดั้งเดิมของโค้กเลยสมัยก่อนโค้กไททอน
คุณปิงสวยไหม
อะไรพวกนี้เขาก็จะทำผิว Royal Blue ครับ
ค่ะ
ซึ่งต้นทุนการผลิตสูงมากแต่ก็ได้ผิวที่แบบดำเงาสวยคลาสสิก
คือมันสามารถอยู่ได้นานด้วยถูกไหมก็คือมัน
ใช่สนิมขึ้นยากมาก
คือผิว Royal Blue อย่างโค ล่าสุดที่เขาทำ production ออกมาใหม่ก็คือ
ๆไททอนครับ
ไททอนที่มัน reproduction ใหม่ก็ยังไม่ได้ทำ Royal Blue ออกมา
ใช่เพราะว่าทำราคาไม่ได้ครับราคาจะสูงขึ้นไปเยอะเลย
พูดถึงเรื่องของราคาหลายคนที่ติดตามราคาปืนโคอ่ะจะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยราคามันขึ้นโดยเฉพาะเนี่ยต้นปีมันเนี่ยคือราคาสูงมากต้นทุนสูงแต่เราก็ยอมรับนะแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะซื้ออยู่ดีนะคะ
ก่อนที่มันจะสูงไปมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ซึ่งเหตุผลหลักๆอ่ะคุณปิงคือตอนกลางปีที่แล้วอ่ะมันจะมีข่าวเรื่องของที่ CZ เนี่ย take over บริษัทโคไป
อืมใช่ครับ
คิดว่าเหตุผลเป็นเหตุผลนี้เนาะ
ใช่ครับจากการที่ผมได้สอบถามร้านปืนหลายๆร้านเนี่ยเขาก็แจ้งนะครับว่า ยังมีปัญหาเรื่องการจัดส่งอยู่เพราะว่า ตั้งแต่โดน CZ Take over ไปเนี่ยก็ทำให้ร้านเนี่ยสั่งจากโรงงานโดยตรงไม่ได้แล้วก็เหมือนโรงงานโคก็ยังไม่ปล่อยปืนออกนอกประเทศด้วย ก็เลยต้องกลายเป็นสั่งผ่าน
ค่ะ
dealer
ใช่เหมือนเขารีบจองกันไปเลยเนาะหาปืนที่แบบยังเป็นปืนโคที่ผลิตจากโรงงานโคอยู่
จากอเมริกา ใช่ ครับก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นการสั่งจาก dealer จากร้านปืนจากอเมริกาแทนทำให้มีกำไรกินกันมาเป็นทอดๆนะครับก็
ใช่คือทำให้ราคาปืนเนี่ยขึ้นมาถามว่าปืนโคที่ผลิตจากโรงงาน
ทำให้ราคาขึ้นมา
CZ ตอนนี้คือโดยส่วนตัวโมยังไม่ได้ยินข่าวอะไรออกมาว่ามีการผลิตออกมาหรือยังนะคะเหมือนล็อตที่เข้ามาในช่วงปี 65 ทุกคนก็หลังวังเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ50กระบอกเองนะคะทุกคนก็คือแบบใครที่อยากเก็บสะสมนะก็แนะนำเลยโมว่าปีหน้าราคามันก็น่าจะต้องขึ้นอีกแหละปืนใหม่ เพราะมันจะหายากขึ้นเรื่อยๆโอเคค่ะแล้วก็สำหรับราคานะคะก็คร่าวๆก่อนเลยก็คือเห็น 130,000 ขึ้นไปแน่ๆนะคะสำหรับปืนหน้าร้านประชาชน ก็ขอให้ติดตามนะคะรีวิวของโมกระบอกนี้จะมาในคลิปถัดๆไปแล้วก็นอกจากนี้นะคะวันนี้โมก็ไม่ได้มารับแค่กระบอกเดียวก็จะมารับปืน 1911 อีกกระบอกหนึ่งด้วยนะคะอันนั้นก็เป็นเซอร์ไพรส์ละกันว่า โมรับปืนอะไรไปนะคะก็รอติดตามใน full review ในคลิปถัดไปเช่นกันค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณร้านปืนพินิจนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้โมได้ถ่ายคลิปในวันนี้ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Channel Mo นะคะแล้วก็กดไลค์เพจ Channel Mo ด้วยค่ะ